เรนเจอร์ ที่เป็นรุ่นยอดนิยมของศูนย์เราครับ ตัวนี้เป็น XLS แต่งอะไรเพิ่มมาดูกันครับ นี้เราใส่ชุด ด้านหน้าเป็น Outlander เหล็กครับ ตัวนี้ฮะค่อนข้างจะแข็งแรงทนทานครับ ตัวนี้มาพร้อมไฟตัวเขาเรียกว่า แอล อี ดี ไฟตัดหมอก แอล อี ดี หรือว่าไฟส่องหน้าครับ มาพร้อมกันแคลงเพิ่มสีสันที่เป็นสีส้มทำให้รถดูแบบดุแล้วก็หรูหราเพิ่มขึ้นมาฮะ มาพร้อมกระจังหน้าฮะ ตัวนี้กระจังหน้าหรูหราม้าตัวนี้เป็นม้าสีเงินเลยฮะ ไฟ แอล อี ดี ก็ยังมีฮะ รุ่นนี้อัปเกรดไฟจะมีสองสีให้เลือก มีไฟสีส้มกับไฟสี แอล อี ดี ครับ มาพร้อมตัวขีดสีน้ำเงินกับขีดสีแดง ฮะ ตรงนี้ทำให้มันดูเรียบหรูไปอีกแบบหนึ่ง ไม่พอฮะ มาพร้อมเดวิลไฟตัวนี้ เวลาส่องกลางคืนทำให้ดูสวยฮะ เปิด ตัวข้างบนฮะ ตรงนี้ คำว่าเรนเจอร์นี่ฮะ เป็นอะคริลิก เพราะว่ารถสีขาวเราต้องใส่สีสีดำครับ ครับ แล้วตัวนี้เราเพิ่มความดุดันเป็นสกู๊ปหน้า ถามว่าสกู๊ปหน้าใส่เพราะอะไร บางคนชอบความดุดันความความเท่ ตัวนี้เราทำเป็นสีดำตัดสีขาว แล้วข้างหน้าลูกค้า request มาอยากได้เป็นม้าสีขาว ของ Ford เราก็คือตัวนี้เป็นไฟ C-clamp หลอดโปรเจคเตอร์ตัวนี้ก็จะมีให้ครบครับ ตรงนี้ฮะ ซุ้มล้อตัวนี้ขนาด ห้าจุดห้า นะฮะ ไม่ถึง หก เพราะว่ามันจะทำให้เหมาะ ทำให้รับกับตัวกันชนหน้าที่เป็น Outlander ปีกนกกันกันโคลงฮะ แล้วก็ตัวลูกหมาก เพราะเราต้องเปลี่ยนให้หมด เพราะคันนี้ยก สอง นิ้วฮะ ยก สอง นิ้วมันก็จะมีระยะห่าง แล้วแม็กเราก็ใส่แม็กขอบ ยี่สิบ ฮะ ตัวนี้แม็กลายสวยด้วยนะฮะ ขอบ ยี่สิบ ยางตัวนี้เราใช้ยางออฟโรด เวลาวิ่งอาจจะมีเสียงนิดนึง แต่ก็ไม่ดังมาก แต่วิ่งในสภาพถนน ลาดยางปกติได้ ตัวราวหลังคาฮะ ตัวนี้เราติดแบบไม่ได้เจาะโครงรถอาจจะใช้งานได้ไม่ไม่ค่อยจริงเท่าไหร่ แต่ได้เรื่องความหล่อความเท่ฮะ เบ้า มือจับกันรอยเราใส่มาให้ครบครับ ฟิล์มลูกค้าอยากได้แบบไหนเราจัดให้ ส่วนตัวสติกเกอร์รถสีขาวลูกค้าอยากได้แบบดุดุ ม้าเท่ๆเราก็ใส่เป็นม้าดำตัดกับสีขาว พร้อมลายขีดยางออกมา มันจะรับกัน ครับ ส่วนตัวบันไดตัวนี้ บันไดเหล็ก ตัวนี้ค่อนข้างจะใช้งานได้จริงฮะ เหยียบแน่นๆเลยฮะ ใช้งานได้จริงครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันมีไฟ แอล อี ดี ครับ เวลากลางคืนเนี่ยมันจะเห็นแสงสว่างขึ้นมาฮะ มีทั้งด้านหน้าด้านหลังครับ roll bar ตัวนี้ก็เป็นของ Outlander เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในตลาด รุ่นที่ลูกค้าติดตั้งเยอะที่สุดในตลาดเขาเรียกว่าทรงปืน Outlander ทรงปืน ตัวนี้มาพร้อมอัปเกรดตัวไฟไฟถอย แอล อี ดี ครับ แล้วก็ไฟเบรกกันชนท้ายฮะคุณลูกค้าที่ request มาก็เป็นชุดของ Outlander เหล็กแน่นๆของแท้ แล้วก็มีห่วงลากจูงฮะห่วงแล้วก็มีห่วงแบบ ลากเรือให้ด้วย อันนี้ ไม่มีเรืออยากใส่เท่ๆก็ได้ครับ ส่วนตัวข้างหลังนะฮะตรงนี้สกู๊ปหลัง เป็นฟอนต์ F O R D ตัวนี้เราตัด เป็นสีขาวให้เหมาะกับรถ แล้วก็สีดำให้ตัดกัน ตัวนี้ขาวดำเป็นแบบสีเงาด้วยนะฮะไม่ใช่สีด้านๆเพราะตัวสกู๊ปนี้เป็นสีด้านแล้ว กล้องส่องก็ยังให้ปกติก็มีคือไม่บังอะไรฮะตรงนี้คำว่าเรนเจอร์เราใส่เป็นอะคริลิก ปกติมันจะเป็นตัว ยุบเข้าไป อันนี้เราใส่เป็นนวลนูนเข้ามาให้เป็นสีดำให้ตัดกับสีขาวครับ ส่วนอัปเกรดเรื่องไฟฮะ ตัวนี้เราไฟไฟ แอล อี ดี เขาเรียกไฟเต็มวง อัปเกรดให้แบบอย่างดีครับ สนใจถ้าอยากซื้ออยากได้ อยากผ่อนโปรโมชั่นดีๆ อยากให้เราจัดให้เรามี ราคาพิเศษ หรือว่าเรามีชุดแต่งให้ติดต่อเซลลีม ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า ห้า หก หก เจ็ด เก้า ครับ